ไหนอยู่ไหน โอ้ย ป๊าด ดอกบักงามหนึ่งเนาะ โอ้ ดอกบักใหญ่เลย นี่จ้ะ โอ้โห ไม่หอดเขียดดอยวะ เต้นดองดอง
บานอีกแล้ว
บานไวค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนครับ วันนี้มาเข้าป่าตะวาเนาะ ครับผม
มาหม่องเก่าเนาะจ้ะเนาะ
ครับ
มาเก็บเห็ดตะไคนำเพิ่น
ครับผม
เพิ่นก็ว่าหมานหมาน มาดอยโซนทางล่างเนาะจ้ะเนาะ
ครับผม โอ้ แต่ว่าเพิ่นได้กันหลายเนาะ
จ้ะ
ดอกจุ้มๆใหญ่ๆครับ
ไป ไปลุ้นไปชมนำสาวแนบ่าวไซ
ครับ
มื้อนี้ก็เขามาก็เริ่มแดดออกแล้วเนาะ
ครับผม
สายแล้วกว่าเขาสิมาฮอด โอ้ ดอกมันใหญ่เลย นี่จ้ะ โอ้โห จีน้อยๆ บานไวเนาะ
ครับ อันนี้
จี สองดอก
ดอกนะครับ
ต้องค่อยๆเปิดเนาะ
ดอกของมัน
ไม่หอดเขียดดอยวะ เต้นดองดอง
บานอีกแล้ว
บานไวค่ะ ข้างทาง
นี่ครับ กี่ดอก
กี่ดอก ตอนนี้ได้ลง
ได้อยู่ ได้อยู่
ขาดหมด
ครับ
คนดอกหนึ่ง
ฮะ
คนดอกหนึ่ง
ครับ
โอ้ ต้องส่องดีๆเลยจ้ะ หินหลาย
ใบไม้มันเป็นหญ้านี่เนาะ
จ้ะ
ใบไม้หญ้า
แต่เมื่อคืนว่าฝนตกเมื่อคืนเนาะ
หญ้ามันบัง
เลยบาดว่า โอ้ย สองดอกเลยเป็นดอกแบบนี้ ย่างก็ลำบาก
ชุดไม่เอาครับ โอ้ ขอต่อให้ลูกครับ เอาเลยครับ ผู้ดอกนี่งามเนาะ
โอ้ย งามจริง
ๆ สีก็มีด้วย
ดอกหนึ่ง หันไปหันมา ต้องหันดูๆ จั่งสิเห็น ขาใหญ่ๆ โอ้ สิจ้องไว้เอาให้คนละครึ่ง
<laughs>
กินอยู่นี่
แบ่งเพิ่นเนาะ มันก็ขยากมันลำเนาะ เห็ดตะไคมันลำ หอม
ได้สาบหอม
เห็ดหยัง
ไหน
ครับ
เนี่ย
เห็ดน้อย
ดอก
จีนครับ อันนั้นขอบคุณเนาะ
อะไรฟูๆ บ่
เข้าไปแล้วกัน
โอ้ มะละกาใบใหม่ถมหมดเนาะ
โอ้ นี่มันเฒ่าเถอะ นี่ดอก
โอ้
มันได้เยอะด้วย ดอกมันเฒ่าละ
ป่าไฟไหม้กับป่าบ่ไฟไหม้เนาะ
ครับ
ป่าไฟบ่ไหม้เพิ่นเนี่ยบ่เคยเห็นเลยเนาะ
จีๆ ใบไม้มันปกเนาะ
จ้ะ
แม่นพอดีสี
คือมีฮอยเขี่ยเลยเนาะ เพิ่นบ่หากันหม่องไฟบ่ไหม้ งามค่ะ
ดอกครับ
ไหนอยู่ไหน โอ้ย ป้าด ดอกบักงามหนึ่งเนาะ
บานเฒ่า เป็นนั่นป้าหำดอกละ
สองดอก
ห่างกันเนาะ ห่างกัน
โอ้ย สูงบ่ไหวเนาะ ฝากไว้ไปหาออกมาข้างบนกันจ้ะ
โอ้ สองดอก
ดอยสูงขนาด
เอาผมหูปลาด้วยเนาะ
จ้ะ เพิ่นไปเอามาบักหลายหนึ่ง
ครับ
ดอกงาม ดอกงาม
มีกี่ดอกใช่ไหม
อุ้ย นั่นดอกหนึ่ง
พูดมีดอกหนึ่ง
แต่ว่าเฒ่า
สองดอก
ไอ้ใช่ลมอยู่หั่นน่ะ
คลองเครือเนาะ
เครือมันหลายเนาะ
ครับ
งามเลยจ้ะ ไปปนได้อยู่เนาะ
หนุ่มมันดอก
เครือหลายกับของเครือลม
เนี่ยนะ มาตัวรองเท้า สีครับ
อุ้ย นี่ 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 หางจะมี
เอาเลย
โอ้ มา
นี่
ออกมา หินทับไว้
เห็น
แม่นอยู่ โอ้ย ดอกงามไปเลย
บานงามแค่เนาะ โอ้
บานงามๆ เลย ที่มีดอกเดียวเนาะ
ครับ
นี่จ้ะ
ปะกี่ดอก สีเดียวเนาะ
จูมึงใหญ่หนึ่ง หั่น
ดอกหนึ่ง มาพบตับ ตับใหญ่
เห็นดอกใหญ่แค่วะ คนอื่นเขาเจ้าเห็นดอก เฮ้ย เบ้อเร่อเฮ้อ
โอ้ เนาะ
ดอก
ครับ ปิ๊กมาถึงบ้านแล้วครับ เอาเห็ดมาย่าง มาปิ้งเนาะ โอ้ย ดอกใหญ่ ดอกงาม ดอกบานครับ พุ้นสาวแนทล้างเห็ดพุ้นครับ <laughs> ครับ เดี๋ยวสาวแนทล้างแล้วก็ไปชมดอกตูมๆงามๆเนาะ ครับ พอใช้เฝ้าอยู่ ไฟมันกำลังฮ้อนครับเนาะ เดี๋ยวเห็ดจะไหม้ มันจะบ่งามครับ ย่างไปครับ ปิ้งตำน้ำพริกเนาะ หอมครับ หอมตำน้ำพริก โอ้ครับ หน่อต้มด้วยนะ สาวแนทเนาะ ลำเนอะ <laughs> ครับผม
หน่อไม้ปีนี้ก็เกียมเลยเนาะ
ครับผม ครับ เดี๋ยวบ่าวชัยย่างเห็ดก่อนเนอะนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ สาวแนทย่าง เปลี่ยนบ่าวชัยครับ
<laughs> ถ่ายบ่ได้แล้วแต่เนาะเปลี่ยนกัน
ครับผม ครับ รอเตรียมรอย่างนะครับ ดอกบานดอกใหญ่ขนาดครับเนาะ
ใครสนใจก็ทักเข้ามาเลยเด้อจ้ะ เดี๋ยวบ่าวชัยขึ้นเบอร์โทรไว้ให้เนาะ
ครับผม เห็ดตะไคร้ย่าง ใครสนใจก็ทักมาเนอะนะครับ เดี๋ยวบ่าวชัยจะโชว์เบอร์โทร แอดไลน์เนาะ โทรก็ได้ แอดไลน์มาก็ได้ครับ ครับผม
เฮาย่างถ่านหอมๆเนาะ ต่อย่างไฟ
ครับผม
โอ้ย ฮ้อนขนาด
ครับ
เดี๋ยวสิย่างเลยเนาะ
ครับ เดี๋ยวย่างแล้วปล่อยมันเย็นเนาะ เราก็แพ็คใส่กล่องครับ
ใส่กล่องนะจ๊ะ
ครับผม เดี๋ยวช่วยสาวแนทก่อนเนอะนะครับ ย่างเปลี่ยนกันเนาะครับ
ถ่ายๆไปก็ได้เนาะ
นี่ครับ ดอกมะเมาะงามๆเนาะ ครับ นี่ครับ เห็ดตะไคร้ดอกใหญ่ดอกหลวง
ไฟแฮงบ่ นี่ก็มาแล้วพ่อก็ค่อยๆป้อนถ่านลงทีละอันอยู่ได้
เฮาย่างแล้วก็มาแพ็คใส่กระปุกเนาะ สาวแนท
จ้า
มีแบบย่างแบบลวกครับเนาะ
แพ็คไว้แล้วจ้ะ
ครับผม
มีทั้งแบบลวก แบบดอกบาน แบบ
ครับ
อันนี้เนาะจ้ะ
ครับ นี่จูมเนาะ
จ้า
นี่ดอกจูมครับ จี
ดอกจี
นี่แบบ ดอกบาน แบบดอกบานครับ ดอกบาน
แบบย่างเนาะจ้ะเนาะ
แบบย่างครับ
แบบย่าง งะๆ ตุ้มๆ บานๆ
ครับ
จ้ะ เนี่ย
เอาย่างแล้วก็เหลืองเนาะ
จ้ะ
ครับ
จ้ะ ย่างใส่กระปุก กระปุกละครึ่งโล ครึ่งโลจ้ะ แน่น ยัดลง ยัดลง
นั่นต้องเอาฝาปิด
แล้วก็จะเอาฝาปิด
ครับผม ครับ
นี่ ดอกเห็ดเพิ่นเนี่ย ย่างเหลืองๆ แพ็ค ได้เวลาย่างแล้วบัดนี้
<laughs>
มื้อนี้ฟ้าวลงดอยเลย
ครับผม
บ่าวไซก็ได้เต็มตาหน่อยเนาะจ้ะพอดีน้าเพิ่นก็โทรตามว่า
ครับ ครับ
ชาวบ้านเพิ่นมาถามว่าจ้ะ
ครับ
เอาเห็ดมาขายให้สาวแนทบ่าวไซกันเนาะ
ครับ
เพราะว่าบอกเพิ่นว่าเดี๋ยวรับซื้อ เดี๋ยวเอามาย่าง เพราะหาคนเดียวมันก็จึงย่างบ่พอเนาะ
ครับ
เขาก็เลยบอกเพิ่นให้เอามาให้ อันนี้เพิ่นก็โทรตาม <laughs> ฟ้าวกัน
ได้เห็ดแล้วครับ
เพิ่นเอาเห็ดมาให้แล้ว ลงดอยกันมาเลยว่าซั่น
ครับ
เก็บเห็ดกำลังม่วนๆ เนาะ
ครับผม
ฟ้าวลงมา ฟ้าวมาเอาเห็ดกันจ้ะ ที่ตำเห็ดตะไคร้นั่นจ้ะเนาะ จี่แต่บักพริกตำใส่เด้อจ้ะ ถ้าเฮาไปใส่หอมแดง
ครับ
ใส่หอมกระเทียม ดับกลิ่นนะจ๊ะเนาะ
เคล็ดลับเนาะ
จะบ่หอม เฮาต้องตำแต่กะปิ พริกแล้วก็หยอดน้ำปลาแดกซื่อๆ เนาะ
ครับ
เฮาบ่ต้องใส่หอมใส่กระเทียมเด้อจ้ะ
จะดับกลิ่น
มันจะดับกลิ่น มันสิบ่หอม สาวแนทลองตำเบิ่งหมดล่ะ
ครับ ลองขอเนอร์ครับผม
จ้ะ
ครับ ไป
ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้เด้อจ้ะ
ครับ บ่าวไซจะ
มีเห็ดไข่ย่างแล้ว
ครับ จะโชว์หมายเลขโทรศัพท์ไว้หน้าจอครับเนาะ
จ้ะ มีเห็ดไข่ย่างเหมือนเดิมแล้ว ปีนี้
0808565846 ครับผมเนาะ ครับ 0808565846 เนอะนะครับ แอดไลน์ก็ได้เบอร์นี้ครับ
ไปสั่งครึ่งโล นี่ครับ ครึ่งโล ปิดกล่องนะจ๊ะเนาะ
ครับ นั่นลองปิดกล่องนะครับ ครับ โอ้ อันนี้แบบลวกแพ็ค อู้ ขาว ดอกกระจูเหมาะๆ นะครับนี่
ปิดมันก็แน่นเปียกเลย
ครับ ครับผม นี่ปิดแล้วเนาะ ครับ ครับ
เวลาส่งเขาก็จะห่อกันกระแทกบ่ให้กล่องมันแตกนะจ๊ะเนาะ
ครับผม ครับ ครับ ท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะครับ ทางข้อความเนาะ ครับ ทาง
มีไม่เยอะนะคะ
ครับ ทางข้อความหรือว่าทาง
บ่ฮู้ว่ามื้ออื่นสิได้เห็ดหลายอีกบ่เนาะ
ทางแอดไลน์ก็ได้ครับเนาะ จ้ะ ครับผม บ่าวไซสาวแนท แอดไลน์ก็บ่าวเหนือพาลุยครับ จื่อไลน์เนาะ
จ้ะ
ครับ ครับ คลิปวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับเนาะ ครับผม ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องบ่าวเหนือพาลุยครับ ทางเพจ ทางยูทูบ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกการติดตาม ทุกการรับชมเนอะนะครับ ทุกคอมเมนต์ตวยครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
หอมเนาะ
หอม
ครับ
ย่างไปนำ ป่นไปนำเลยจ้ะนี่
<laughs> ตำน้ำพริก โอ้โห ลำครับ
ค่ะ
น้ำพริก